สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวเว็บไซต์ autodeft.com ครับวันนี้ครับผม TopTaro ครับจะพาเพื่อนๆครับไปชมคันจริงครับกับรถยนต์รุ่นใหม่รุ่นปรับโฉมครับกับ Honda HR-V e:HEV รายละเอียดครับความเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกภายในจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ในรุ่นปรับโฉมใหม่นี้นะครับผมในรุ่น RS รุ่นท็อปสุดนะครับผมก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้า grille ครับที่เป็นดีไซน์แบบใหม่นะเพื่อนๆจะเห็นว่า detail รายละเอียดตรงนี้ของเขาอ่ะจะแตกต่างไปจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของโลโก้ตัว H ที่บ่งบอกความเป็น e:HEV นะแล้วก็ยังมีนี่ในส่วนของโลโก้ RS และอีกหนึ่งจุดครับที่เปลี่ยนแปลงไปเลยบริเวณด้านหน้านี้นะนั่นก็คือตรงนี้เลยครับ จะเป็นในส่วนของตัวดีไซน์ในส่วนของชุดกันชนหน้าของเขานะเพื่อนจะสังเกตนะ ในรุ่นปรับโฉมเนี่ยครับเส้นตรงเนี้ยมันจะลากบริเวณนี้นะแต่ในรุ่นก่อนปรับโฉมครับเส้นมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงด้านหน้าของเขานะครับ นอกจากนี้ครับชุดไฟหน้าของเขายังเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ยังเพิ่มมาในส่วนของฟีเจอร์ออปชันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ Adaptive Driving Beam ซึ่งจะเป็นการแยกส่วนในการจะส่องสว่างมีการตรวจจับรถนะครับรวมไปถึงในส่วนของระบบไฟส่องสว่างด้านข้างตรงนี้ด้วยครับหรือเรียกว่า Active Cornering Light นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นการเอาออปชันครับจากตัว CRV แล้วก็ Accord มาใส่อยู่ใน HR-V รุ่นปรับโฉมใหม่นี้ครับ ในรุ่น RS นี้ครับก็ยังมาพร้อมกับตัวล้อแม็กอลลอยครับที่เป็นสีใหม่นะแต่เป็นลวดลายเดิมเพื่อนๆจะเห็นว่ามีการปัดเงาขึ้นมาบริเวณตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ5แฉกนะครับผมแล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะรัดด้วยยาง 225 50 R18 ก็เป็นยางตัวเดิมไซส์เดิมครับผมด้านท้ายครับในรุ่น RS Top สุดครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามาพร้อมกับไฟท้าย LED ลวดลายใหม่นะจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะมีลักษณะเป็นเส้นๆแนวนอนนะซึ่งแตกต่างจากรุ่นก่อนปรับโฉมครับที่บริเวณตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นตัว dot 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 นะดีไซน์ก็จะเห็นได้ว่ามีความแบบดู แบนดูเป็นเส้นตรงมากขึ้นดูแข็งแกร่งดูล้ำขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้ครับบริเวณกันชนท้ายด้านหลังครับยังติดตั้งมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดเพิ่มมาให้อีกด้วยนะครับในรุ่น RS รุ่นท็อปสุดครับ ภายในห้องโดยสารนะครับผมในรุ่น RS รุ่นปรับโฉมใหม่นะเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนี่ตัวเบาะของเขามันมีเขาเรียกว่าทรวดทรงใหม่นะเพื่อนๆเห็นบริเวณปีกตรงหัวไหล่ของเรานะตรงนี้มันจะดูแบบเพรียวบางกว่ารุ่นก่อนนะครับผมนอกจากนี้ครับนี่ในรุ่น RS ทั้งบริเวณของฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารเลยนะนี่มันจะเป็นเหมือนปั๊มคำว่า RS ลงไปเลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าการตกแต่งของเขามีการเดินตะเข็บด้วยสีแดงอีกด้วยก็ให้ความรู้สึกที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ในส่วนของภายในการตกแต่งครับในรุ่น RS Top สุดนี้ครับเพื่อนจะเห็นได้ว่าอ่ะธีมสีการตกแต่งเนี่ยมันเป็นสีดำแหละ แต่นี่มีเพิ่มครับตัวเส้น trim ตรงนี้นะเป็นสีแดงนะครับผมทั้งบริเวณตัวแดชบอร์ดบริเวณนี่แผงประตูข้างก็มีสีแดงเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เรียกได้ว่าช่วยเพิ่มความสปอร์ตและเพื่อนจะสังเกตเห็นได้นะมันจะเป็นสีแดงแบบโทนสีที่แบบเข้มๆนิดหนึ่งนะครับผมนอกจากนี้ครับบริเวณพวงมาลัยนี่หุ้มหนังแล้วก็มีการเดินตะเข็บด้วยสีแดงนะครับผมถุงเกียร์ตรงนี้ก็เดินตะเข็บด้วยสีแดงให้ความสปอร์ตนี่บริเวณตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย บริเวณตัวที่เข่านะครับผมตรงนี้ก็มีการเดินตะเข็บด้วยสีแดงอีกด้วยครับ จอกลางระบบความบันเทิงครับก็ยกชุดใหม่เลยนี่จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะลอยขึ้นมานะซึ่งของเก่าเนี่ยมันจะแบบ ราบไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็จุดที่สังเกตได้เลยเขาบอกว่าตัวนี้เป็นระบบ Advanced Touch 8 นิ้วเป็นหน้าจอแบบ IPS IPS คืออะไรเพื่อนจะรู้ดีว่าอ่ะเวลามุมมองไหนไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่หรือที่นั่งด้านหลังครับก็จะสามารถเห็นจอเนี่ยได้อย่างคมชัดแล้วก็ตัวจอเขาบอกว่าเพิ่มความละเอียดมาด้วยนี่ผมลองดูนะละเอียด อย่างชัดเจนเลยนะครับผมลื่นไหลดีใช้ได้ทีเดียวรองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay ที่เป็นแบบไร้สายด้วยนะครับ ในส่วนของบริเวณคอนโซลเกียร์ตรงกลางตรงนี้นะครับก็มีการปรับดีไซน์หมดในทุกรุ่นย่อยเลยนะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานตรงนี้สามารถจะวางของลงไปแล้วก็เขาเรียกอะไรของมันจะไม่ไหลกลับมาด้วยครับมันมีความแบบลาดลงไปด้านในนะแล้วก็นี่บริเวณด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายเป็นในส่วนของช่อง USB Type C แล้วก็มีช่อง USB Type A อยู่ด้านขวาตรงนี้ให้ด้วยแล้วก็ด้านล่างครับเป็นในส่วนของแท่นชาร์จ Wireless Charger ตรงนี้นะตรงกลางก็ดูสามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานของเราได้มากขึ้นทีเดียวครับ ในส่วนของหน้าปัดครับก็ยังมาพร้อมกับจอ 7 นิ้วดิจิตอลนะแต่ว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมานี่ผมอยากให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆเห็นตัวกราฟิกตัวรถไหมครับตอนนี้ถ้าผมเหยียบเบรกนะนี่กราฟิกมีไฟติดมีไฟเบรกดวงที่ 3 แจ้งมานะนี่เห็นไหมแล้วถ้าผมเปิดไฟหน้า มันก็จะมีมาให้นะนี่ ก็เวลาพวกระบบ Adaptive Cruise Control การเบรกอัตโนมัติของตัวรถเนี่ยมันทำงานเราก็สามารถสังเกตได้จากตัวนี้ครับว่ารถเนี่ยมีการติดไฟเบรกขึ้นด้านหลังครับ ในส่วนของเบาะที่นั่งแถวหลังครับก็จะเห็นได้ว่า ยังคงความกว้างขวางสะดวกสบายไว้นะตรงนี้ครับมีช่องปรับอากาศอยู่แล้วแต่ตรงนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือในส่วนของช่อง USB ที่เป็นแบบ Type C 2 ช่องตรงนี้นะครับผมก็เพิ่มเติมสามารถที่จะเสียบชาร์จได้เลยนะก็เท่ากับว่าตัวรุ่นใหม่นี้ครับมีช่อง USB เนี่ยทั้งหมด 4 จุดเป็น Type C 3 เป็น Type A 1 นะครับผมตัวเบาะก็ยังคงความอเนกประสงค์ในการปรับพับได้แบบ 60 40 นะครับผมมีที่เท้าแขนกลางตรงนี้การตกแต่งเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าตัวเบาะครับหุ้มด้วยหนังตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็มีการเดินตะเข็บที่เป็นสีแดงเพิ่มความสปอร์ตนั่นเองครับ ในส่วนของหลังคาในรุ่น RS รุ่นท็อปสุดนะครับผมนี่ ก็ยังมีอยู่นะครับผมการใช้งานนี่ บังแดดได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะเปิดแยกได้นะนี่ เลื่อนตรงนี้เลื่อนคลิปตรงนี้แล้วก็ลงมาครับระวังนิดนึงนะครับ ก็เป็นแผ่นอย่างนี้นะนี่บังได้บังได้ <laughs> ก็แยกซ้ายแยกขวามีมาให้เหมือนเดิมนะครับผมในรุ่น RS ครับ ในส่วนของพื้นที่หลังคากระจกด้านหน้าครับนี่ระบบอัตโนมือครับ ปรับความเร็วได้ตามใจชอบนะครับนี่ก็ช่วยบังแดดได้นะครับหรือจะเปิดในรับแดดดูวิวต่างๆก็ได้อัตโนมือครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ครับผมก็อยู่กับ HR-V e:HEV รุ่น RS อีกหนึ่งสีครับคันนี้เป็น สีขาวแบบออกมุกๆเหลือบๆนะเนี่ย มันจะมีความสะท้อนออกเหลืองๆนะก็ดูสวยงามแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสียอดนิยมของตัว HR-V เลยนะครับผมอยากให้ดูว่าจุดที่เปลี่ยนแปลงไปอ่ะเราพาไปดูแล้วเนาะกระจังหน้ากันชนหน้าแต่ว่าตรงนี้ครับนี่บริเวณชิ้นด้านล่างเนี่ย เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าตัวรถเป็นสีขาวเนี่ยเส้นตรงนี้เนี่ยสีแดงมันจะมีความแบบเนี่ย มีลูกเล่นของเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ตัดด้วยสีแดงในรุ่น RS ก็ยังให้อารมณ์ที่สปอร์ตอยู่นะผมพาดูคร่าวๆเนาะเมื่อกี้เราดูรายละเอียดแล้วเนี่ยดูตัวล้อสีใหม่กับตัวถังสีขาวเป็นยังไง มันก็จะมีความแบบโดดเด่นขึ้นมานะล้อปัดเงาขนาด18นิ้วนะครับผมตัว ครอบกระจกมองข้างตรงนี้นะมี สีดำตรงนี้ออกด้านๆตรงนี้ก็มีกล้องเป็นเลนส์วอชนะครับผมยังไม่ใช่แบบในส่วนของกล้อง360องศานะหลังคากระจกนะกรอบหน้าต่างต่างๆเป็นสีดำเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะให้ลุคที่แบบเหมือนคล้ายๆแบบเหมือนแพนด้าไหมขาวตัดด้วยดำตามส่วนต่างๆแล้วก็จะมีสีแดงเนี่ยแซมๆบ้างตาม ส่วนของการตกแต่งทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนี่แล้วก็ผมอยากให้ดูไฟท้าย ไฟท้ายเพื่อนๆน่าจะเห็นได้ชัดมากยิ่งกว่าที่เป็นตัวถังสีแดงนะครับซึ่งตัวถังสีแดงผมบอกย้ำอีกทีหนึ่งว่ามีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะถึงจะได้ตัวถังสีแดงนะครับผมลองดูไฟท้ายของเขาไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเต็มๆ คือตัวกรอบ ตรงนี้ครับเพื่อนๆเหมือนเดิมแต่ว่าดีไซน์ภายในเห็นไหมมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เมื่อตัดกับตัวถังสีขาวเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันดูแบบ ดูทำให้ท้ายรถเนี่ยมันดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เนี่ยด้านล่างก็มีเซ็นเซอร์ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็ตัดด้วยสีดำทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีกล้องด้วยนี่ กล้องด้านหลังผมย้ำอีกทีในรุ่นปรับโฉมใหม่นี้ครับเขาบอกว่ากล้องมีการปรับให้ชัดยิ่งขึ้นก็เรียกได้ว่าทั้งจอกลางภายในชัดแล้วตัวกล้องมองถอยหลังเนี่ยก็ยิ่งชัดอีกด้วยนะครับโอเคเป็นไงลองดูรอบๆคันเนาะก็ดูมีความเป็น RS สีขาวตัดนี่มีโลโก้ RS นะครับผมมีคำว่า e:HEV ตรงนี้เหมือนเดิมเลย ภายในก็เหมือนกันครับ ตัวถังสีขาว ตัวถังสีแดงอะไรต่างๆ ภายในก็มาพร้อมกับธีมการตกแต่งที่เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงตามส่วนต่างๆนะครับผมที่เพิ่มเติมขึ้นมาผมอยากให้พาดูในส่วนนี้ แผงประตูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เป็นการเพ้นสีนะ ไม่ได้เป็นไฟ Ambient Light นะครับ มันก็จะเป็นโทนสีแดงที่แบบเข้มๆหน่อยนะ มีการตกแต่งตรงนี้มีหุ้ม นี่เป็น soft touch เดินตะเข็บด้ายแดงนะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำแบบ piano black นะครับผมมีที่วางแก้วอะไรต่างๆ เหมือนเดิมนะครับผมก็ นี่ก็เป็นทั้งหมดครับกับรุ่น RS นะครับ อีกฟีเจอร์ออปชันครับที่ยังมีอยู่ในรุ่น RS ที่ให้ความสะดวกสบายครับในการใช้งานนั่นคือเจ้า Kick Sensor ประตูท้ายนั่นเอง นี่ แม่นยำรวดเร็วนะครับผมมีเสียงสัญญาณเตือน มีไฟเตือน ก็ฝาท้ายก็จะเปิดมาเรียบร้อย เปิดได้แล้วก็ปิดได้ด้วย นะครับนี่ เตะปิดเตะเปิดได้แบบสบายๆเลยครับ นอกจากในส่วนของระบบ Kick Sensor เตะเปิดเตะปิดแล้วนะครับผม ฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัวฝาท้ายไฟฟ้าของเขาเนี่ยยังอำนวยความสะดวกให้เวลาเราครับยกสัมภาระเนี่ยออกจากท้ายรถอ่ะผมลองสมมุติให้ดูเนี่ยผมยกสัมภาระนะครับผมออกจากท้ายรถเนี่ยเวลาเราใช้2มือเนี่ยเราจะปิดฝาท้ายยังไงใช่ไหมครับก่อนที่เราจะยกมือเราก็จะว่างเรากดปุ่มนี้ครับเพื่อนๆมันจะมีไฟเขียวติดอยู่เราเข้าไปยกสัมภาระนะเนี่ยเราไม่มีมือละที่จะปิดใช่ไหมครับเราก็เดินไปได้เลย ฝาท้ายของเขาครับก็จะปิดลงให้อัตโนมัติครับก็เรียกได้ว่าเป็น ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ยังคงมีอยู่ในรุ่น RS สำหรับเจ้า HR-V e:HEV ครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ครับเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานครับหลังจากดับเครื่องเสร็จเรียบร้อยปิดประตูนะครับผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ ตัวรถก็จะ ล็อกให้อัตโนมัติครับกับในส่วนของระบบ Walk Away Auto Lock ครับก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะเปิดหรือปิดได้ซึ่งสำหรับใครที่อาจจะชอบที่จะมั่นใจกับการล็อกรถก็ไปกดได้นะครับผมใช้บริเวณตัวมือจับประตูก็ได้หรือใช้รีโมทก็ได้หรือว่าจะให้ความสะดวกสบายแบบเมื่อกี้ก็คือ Walk Away Auto Lock ปิดประตูแล้วก็เดินไปได้เลยแต่ฟังเสียงนิดนึงนะแล้วก็สังเกตจากบริเวณตัวกระจกมองข้างที่พับเวลาเข้ารถก็ล้วง มือเปิดแล้วก็เข้าไปได้สบายเลยครับผม ในส่วนของขุมพลังครับของเจ้า HR-V e:HEV ก็เรียกได้ว่าเหมือนเดิมครับยังคงทั้งในเรื่องของสมรรถนะแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดครับขนาด 1.5 ลิตรพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวครับที่มีพละกำลังครับในส่วนของมอเตอร์นะครับสูงสุดถึง 131 แรงม้า แล้วก็แรงบิดของเขานะครับสูงถึง 253 นิวตันเมตรเลยทีเดียว จับคู่ครับส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ ECVT และมอบความประหยัดครับสูงสุดถึง 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขนะที่ทาง Honda ได้อ้างอิงไว้นะครับผมซึ่งหลังจากที่เคยขับทดสอบในรุ่นก่อนหน้าก็ต้องบอกว่าพี่เอิร์ธได้ทำการทดสอบต่างๆ แล้วตัว HR-V e:HEV ของเขาเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันมากทีเดียวครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยครับ Honda Sensing ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเจ้า HR-V e:HEV ในรุ่นปรับโฉมนี้ครับก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเตือนให้รถอยู่ในเลน ตัวช่วยรถให้รักษาอยู่ในเลนนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเนี่ยเคลื่อนที่นะครับผมก็ยังมีมาให้ไม่ว่าจะเป็นตัว Lane Watch ก็ยังจัดให้ แต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของรุ่นนี้รุ่นปรับโฉมในรุ่น RS นะครับก็คือในส่วนของชุดความปลอดภัยตัวช่วยเกี่ยวกับระบบไฟนั่นเองไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัตินะครับรวมไปถึงในส่วนของระบบไฟ Adaptive ที่เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น RS นี้ด้วยครับ อีกหนึ่งเรื่องเลยครับที่เพื่อนๆน่าจะอยากทราบกันแล้วเกี่ยวกับเจ้า Honda HR-V e:HEV รุ่นปรับโฉมในรุ่นย่อย RS รุ่นท็อปสุดนี้ครับว่าจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ยังไม่ทราบครับ ซึ่งทาง Honda ครับจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับของเจ้า HR-V รุ่นนี้ครับในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ในงาน Motor Expo 2024 ครับ แต่ทาง Honda ครับแง้มๆมาแล้วว่าราคาค่าตัวของเขาจะไม่สูงกว่าเดิมแน่นอนครับ และสำหรับใครครับที่สนใจวันนี้ครับก็สามารถที่จะไปจองเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ ที่ Honda นำเสนอมาได้เลยครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดกับการพาชมคันจริงครับ ทั้งภายนอกภายในของ Honda HR-V e:HEV รุ่น RS รุ่นท็อปสุด รุ่นปรับโฉมในปี 2024 นี้ครับ วันนี้ครับผม TopTaro และทีมงาน Autodeft ของเราครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ทุกช่องทางของเราครับ AUTODEFT Autodeft วันนี้ สวัสดีครับ